สาวลาวผู้นี้นะครับไปไม่รอดนะครับ ในที่สุดก็ต้องกลับไปอยู่บ้านที่ประเทศลาวเนาะตอนนี้ลำบากแล้วนะครับตกงานไม่มีใครจ้าง ก่อนหน้านั้นนะครับก็ทำงานอยู่กับนายจ้างที่ไทยเนาะ อยู่กินกับนายจ้างนะครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักต่างๆไม่ต้องเสียนะครับเพราะว่ากินอยู่กับนายจ้าง ได้รับเงินเดือนเดือนละหมื่นสอง ได้เยอะแล้วนะครับแต่ว่านางคนนี้นะน้องคนนี้นะ กลับไม่ สำนึกไม่รู้สึกรู้สานะครับยังคิดว่าตนเองนี่ได้ค่าจ้าง ต่ำกว่าคนไทยนะครับ คนไทยก็ได้วันละห้าร้อยเนาะเดือนละหมื่นห้าแต่ว่าคนไทยลูกจ้างคนไทยเหล่านั้นนะครับ เขาอยู่ข้างนอกเขาต้องไปเช่าบ้านอยู่เองนะครับอาหารการกินต่างๆเขาต้องซื้อหากินเองนะครับ